สวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับวันนี้มาติดตามผลการทํางานของคู่หูมหัศจรรย์กับการใช้ในนาข้าวเพื่อทําให้ข้าวนั้นเจริญงอกงามลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตวันนี้มาอยู่ที่อําเภอตาลขีจังหวัดนครสวรรค์ที่แห่งนี้ครับเจ้าของไร่นาแห่งนี้เขามีที่อยู่ประมาณ18ไร่แล้ว18ไร่ดีเขาเคยใช้เคมีแล้วนะครับปรากฏว่า ได้มา1 4บ5เกวียนต่อ18ไร่ตอนนี้พอหลังจากเขาใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วเขาบอกว่าโอ้โหมันขึ้นมาตั้ง18เกวียนต่อ18ไร่มันเป็นอย่างไรกันนั้นและขนาดนี้เธอปลูกมารุ่นที่3แล้วนะครับเราก็รู้สึกว่าอยากจะมาติดตามผลการทํางานอย่างแท้จริงวันนี้มาพบกับเธอครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะโอ้โหมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับบอกเพื่อนๆด้วยครับตัวฉันทํานาอยู่ที่หมู่เจ ตำบลหนองม้ออำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์จ้าชื่อนางทองกาวโพสอศรค่ะโอโหโหบอกชื่อเสร็จเลยนะครับมีนางทองกาวด้วยคงสมรสเรียบร้อยแล้ว <c oughs> มีเงียบอีกนะครับขนาดบอกว่านางแล้ว <c oughs> เอาอย่างนี้ดีวกว่าครับเรามาเข้าเรื่องก่อนของไร่นาของเรานี้มีที่สั้งหมดกี่ไร่ครับ18ไร่จ้ะ18ไร่นี่เราทํา <c oughs> เขาเรียกว่านา นาปังนาปังจ้ะแล้ววิธีการทํานาปลังเนี่ยของเรานี่ทำแบบไหนครับทําตีเทือกหวานน้ําตมอาจารย์อ๋อเขาเรียกว่านาหวานน้ําตมใช่นะครับสิบแปดไร่ในตีเทือกแล้วก็ทําการหวานนะครับแต่สิ่งสําคัญผมกําลังจะมาถามว่าเมื่อเรามารู้จักคู่หูเนี่ยเมื่อการปลูกครั้งแรกนั่นเราทํำยังไงกับการใช้คู่หูครับก็หลังจากคุ้มเลนหวานแล้วเอาน้ําออกแล้ว มันยังไงครับมันกี่วัน<อ>ถึงจะเริ่มใช้คู่หูข้าวเราได้ต้นมายังไม่ทันจะแตกใบเราก็เอามาผสมฉีดกับยาคุมค่าเลยเพื่อให้ลำต้นมันแข็งให้มันแตกใบไวพอเรามาใช้เข้าไปเราผสมกันตอนนั้นมัน,น <ะ S 1> อายุกี่วันตอนนั้นเจ็ดวัน เจ้ะเราก็เอาค,คู่หูมาใส่กระบวกกระน้ําไปก่อนแล้วเราถึงเอายาคุมฆ่าใส่ลงไปทีหลัง<อ>แล้วเราถึงเอาไปพ่นฉีดอัตราส่วนที่เราใช้ตอนนั้นที่มันเจ็ดวันน่ะ ใช้คู่หูจะยังไงครับอัตราส่วนเขาว่า10ไร่ใช้2 0 0ร้ซีซีแล้วก็อย่างผงผงสิบหช้อนสิาช้อนแล้วก็ผสมน้ำเขยาเขย่าผสมไขโตัวซานสองร้อยซีซีสองซีซีแล้วผสมน้ำทั้งหมดกี่ลิตรครับ200ลิตรถ้าถังคนเดินนะนะถังคนเดินจ้ะสองลิตรนี่ต่อ10ไร่จ้ะอันนี้คือสูตรเป็นอย่างนี้สูตรถ้า10ไร่คือสูตรนี้จ้ะเราพ่นไปทั้งหมด กี่ครั้งครับพ่นยันเก็บเกี่ยวเลยก็ประมาณห้าถึงหกครั้งห้าถึงหกครั้งจ้ะแล้วก็เรามาผสมกับปุ๋ยหวานด้วยถ้าเราจะใช้แต่เครื่องพ่นจ้างโดนบินมันก็สิ้นเปลืองไปอีกเลยเราเอาใส่กับปุ๋ยไททางดินด้วยอ้าวลำต้นมันก็ได้แข็งแกร่งลากเขาเดินดีด้วยอืม,อมจ้ะก็หมายความว่าเราใช้ นี่ใช้คู่หูแล้วเราก็ยังไปไปุ๋ยเมนะ็ดน่ะเป็นปุ๋ยเม็ดอะไรครับปุ๋ยเม C, <ะ>็ดอินรีจ้ะปุ๋ยเม C, <ะ>็ดอินรีจ้ะซึ่งเราก็ใช้ของอปุ๋ยเม<จ>็ดอินทรีย์ด้วยใช่รวมไปด้วยใช้อินทรีย์เราเอาคู่หูใส่ลงไปให้ปให้มันบำรุงไปในอินทรีย์เลยมาใส่ลําต้นข้าวแล้วมันก็<อ>จเจริญเติบโตก็ถือว่าว<ะ>เป็นข้าวอินทรีย์ที่เราทําอยู่นั้น<ะ>เอาละรุ่นนั้นที่เราทำนะนะครับ ผมไม่ถามละผมถามก่อนหน้านั้นตอนที่ใช้เคมีอะส8บปดไร่เนี่ยใช้ทั้งหมดกี่ถุงกี่ยังไงกันโอ้ไร่หนึง่งสิบไร่สาสิบลูกสิบไร่สามสิบลูกใช่1ิบปดไร่ก็ทั้งหมดห้าสิบสีล่ลูกห้าสิบสี่ลูกลูกละเท่าไหร่ลู้ลูกละพันกว่าบาทพันกว่าบาทโอ้โหค่าปุ๋ยเข้าไปเกือบห้าหมื่นเนาะ ก็ใช่แต่พอค่าปุ๋ยค่ายาก็สองแสนกว่าสองแสนกว่าตอนเ<อ> <ตก S 2> มื่อ้ตกสามแสนน่าจะอาจารย์เรอประมาณเกือบเกือบสามแสนพอมาเจอคู่หูเข้าโหลดหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยเรออุย้ยประหยัดไปเยอะเอาแล้วตอนโรคข้าวโรคอะไรนี่มันมีอะไรบ้างโรคข้าวของเราเนี่ยในโนรคข้าวของเราแถวบ้านเรามันจะมีเพี้ยไฟเพี้ยกระโดด มันหลายอย่างมันหลายเพียวเยอะมาก<อ>พวกนี้เนี่ยมีปัญหาตอนที่เราใช้เคมีใช่เราก็ต้องใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าเหล่านี้ด้วยถูกไหมครับจ้าครับผมและตอนที่เรามาใช้คู่หูเนี่ยเราลดไอ้พวกนี้ลงไปไหมโอ้ไม่ต้องใช้จากที่ว่าเราเคยซื้อยาหวานนะ่ะพวก 3G 6G ี g จีี่ีอะไรมาหว่านอะนะไม่ต้องใช้ฉันก็ฉีดคู่หูไปเอาล่ะครับเมื่อเธอบอกว่า ตอนใช้เคมีนหมดไปส0 0 0สนใช่ตอนที่พอมาใช้ไอ้ห้าครั้งเนี่ยถูกหมคผูผสมร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์บางส่วนเนี่ยนะครับผมแล้วก็ปรากฏว่ามันมียังไงในครั้งแรกที่เราพ่นไปเจวันนะถามผมถามหน่อยโอ้มันรู้สึกว่ามันใบมันตั้งมันเขียวใบตั้งครับมันพุ่งนะมันมันใบมันไม่แปะนะใบมันตั้งขึ้น ลำลำ,ลำต้นมันใบมันพุ่งขึ้นครับดีครับเราเราพ่นไปหลังจากนั้นอีกประมาณสักกี่วันถึงเรามาพ่นอีกทีพ่นอีกทีหนึ่งก็ประมาณยี่สิบวันก็ยี่สิบวันนี่ไปไปห้าหกครั้งว่างั้นใชครับจนเก็บเกี่ยวเลยจ้ะเอาละครับตรงนั้นไม่มียาฆ่า,มาแมลงเข้าไปด้วยนอกจากยาเพี้ยเมื่อกี้ที่ว่าถูกไหมครับใช่นอกกนั้นก็แทบไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีต้นเข้ามาต้านทานแข็งแรงดีนะครับ พอผลผลิตที่ได้แล้วครับตอนตอนมันเป็นเม็ดเป็นดอกเป็นอะไรเงี้ยเล่าผมฟังหน่อยเถอะตอนผลผลิตมันก็ไม่ไม่เป็นเม็ดด่างเม็ดดำเม็ดจะนวนสวยแล้วเม็ดไม่ไม่มีว่า,มาแมลงมันจะมาต่อยด่างดำไม่มไีได้น้ำหนักจ้ะได้น้ำหนักสวยสวยมแมลงไม่มาต่อยมไม่ไม่ด่างให้ดำไม่ไม่เอาละนั่นคือเม็ดสีสวยจ้ะไอตอนเคมีนะ่ะสิไร่เนี่ย เราได้น้ําหนักข้าวกี่ตันกี่เควียนกันทีเดียวได้แค่บางทีก็12 10 15 14นี่ก็บืนแทบตาย3ามแสนน่ะนะใช่โหจับแปลงน้นมาใส่แปลงนี่จับแปลงนี้มาใส่แปลงนนต้องทําทีท,ทีให้ได้ต้องให้ได้คุ้มค่าปุ๋ยายาอืมก็หมายความว่าในอดีตนั้นนะครับ18ไร่นี่เธอบอกว่านะครับตอนใช้เคมีนะ่ะ นะครับก็ได้ประมาณ12-13-14ใช่นะครับใช่เกวียนหรือ14ตันนั่นแหละ,ะต่อ18ไร่หลังจากที่มาใช้คู่หูนะครับแล้วเราเป็นยังไงบ้างครับน้ำหนักของผลิตผลของเราโอ้ดีดีอาจารย์ดี<ม>าจาก<ๆ>ที่ว่าข้าวดีข้าวเด้งเยอะๆฉันเอาข้าวหกหนึ่งมาทำนะ ข้าวดีเต็มนาเลยฉันก็ยังได้ที่ว่าเอาคู่หูมาครั้งแรกมาทำอะได้ไปสิบห้าเกวียนข้าวดีนี่แน่นยิ่งกว่านี้อีกเนี่ยเน,ยเนยข้าวละมานเราเนี่ย<อ>นะ<อ>นั่นอันนี้ข้าวเราสสยพันธุ์อะไรเนี่ยอันนี้หอมประทุมจ้ะหอมประทุมนะ,ะโอ้นี่คือข้าวหอมประทุมที่เราใช้แล้วมันได้มากี่เกวียนละตอนที่เราใช้คู่หูพระสัจันเนี่ยเราเพิ่งจะมาทําหอมประทุมคราวนี้อ๋อก่อนหน้านั้นเป็นข้าวพันอะไรเป็นข้าวแปดห้า ที่ว่าใช้คู่หูมาอ้ตอนที่ทำแปดนั้นตอนเคมีก็ทำแปดใช่ไหมตอนก่อนที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูนั้นทำพวก5-7าอ๋อห้าเจ้ะแล้วพอมาตรงน,นี้เป็น85 85ใช้คู่หูเนี่ยใช้คู่หูกับข้าวข้าวพันธนี้นะครับ,บ,นนรบแล้วเราได้กี่เกวียนครับได้ไล่เราเกวียนไล่เราเกวียนรู้สึกว่า85ดห้ก็ ห้าเจ็ดอาจะแปดห้าจะดีกว่าแล้วใช้แต่คู่หูรู้สึกว่ามันจะถูกโลกกันด้วยดูแล้วอ่ะสังเกตด,ดูก็าแปลว่าข้าวพันแปดห้านี่ถูกไหมครับก็ขอแปดห้าใช่ไหมก็ขอแปดห้าก็ขอแปดห้าเนี่ยถูกใจถูกกระจริตเรามากเลยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะจะสังเกตด,ดูอ่ะแล้วมันลดต้นทุนไปเยอะมากเราได้ตั้งเยอะเยอะเยอะเลยอาจารย์จากที่ว่าค่าปุ๋ยค่ายาเราเนี่ยคราวหนึ่งเนี่ยตอนนี้น่ะคราวหนึ่งก็อยู่ประมาณ ปดเก้าหมื่นทำเจ็ดติบแปดติบไร่ยังเก่งก็ถ้าทําหมดเลยแปดติบกว่าไร่ก็อยู่ประมาณแสนนิดๆบางทีไม่ถึงอะเราเฉพาะตรงนี้เนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่เฉพาะแปลงนี้เลยก็ไม่เท่าไหร่อะ่ะอืทั้งปุ๋ยทั้งยามันก็อยู่ไม่เกินไม่ถึงห้าหมื่นอะออไม่ถึงไม่ถึงเมกกื่อก่อนนี้เราใช้เท่าไหร่เฉพาะแปลงนี้ เฉพาะแปลงเดียวนี่ก็ล่อไปไม่รู้เท่าไหร่เลยไม่อยากจะบอกแล้วไม่อยากจะบอกไปว่าตั้งสองแสนสามแสนทำเป็นค่าปุ๋ยข่ายามหมดก็แปลว่าลดลงมาเหลือประมาณห้าหมื่นจ้าถูกไหมครับลดต้นทุนไปเยอะท้งการค่าจัดกงจัดการปุ๋ยอะไรเลยใช่ซึ่งมันก็รวมรวมกันอยู่จะเราแยกกันไม่ออกจ้ามันรวมกันหลายๆแปลงแต่ปุ๋ยจริงๆเนี่ยจากปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคู่หูเนี่ยมันลดกันขนาดไหนบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม จะเคย <ลด S 1> ใช้5<ป>้ลูกอะมันลดไปประมาณเกือบ50%าสิเร์เซ็นต์เลยอาจารย์ <Yeah. S 2> จะลดไปเยอะเยอะมากโอ้โห oh. นี่ก็แค่เธอเปลี่ยนจากนะครับเคมีมาใช้คู่หูมาสัจจรนย์แล้ว <Yeah. S 1> เธอก็บอกมันมาหาสัจจรรย์มากเลยจะเคยได้14% 15%เกวียนนะครับต่อไร่แล้วเธอก็บอกว่าเขาเนี้ยได้ไร่เราเกวียนเลยคือ18ไร่ก็ได้18เกวียนเป็นที่อาศัศจรรย์ หลังจากนั้นเรามาทําที่คู่หูวิเจันทร์รุ่น2ถูกไหมครับจ้ะรุ่นที่2นั้นคงใช้ข้าวสายพันธุ<แ>์กอ,อขอแปดห้าเหมือนเดิม,มกอขอแปดห้าทำเหมือนเดิมไหมครับก็ทําเหมือนเดิมจ้ะตอนนั้นเราทําเหมือนเดิมทุกอย่างเลยจ้ะสูตรทุกอย่างเหมือนเดิมกับเหมือนเดิมกับคู่หูครั้งแรกจ้ะแล้วผลผลิตมันเป็นยังไงครับมันก็ดีเหมือนเดิมม,มันโดนฝนเมื่อเดืนอนพฤศจิกาซะ อ้าว oh. ลมฝนมากําลังจะเกี่ยวนัดรถยีสิบสองว่าข้าวมันเขียวรออีกหน่อยนัดยีิบห้าพายุมายี่สิบสามยิบสี่ตูปน้ํำออกแล้วก็เกี่ยว oh. ขาดอยู่หน่อยหนึ่งได้สิบแปดเกวียนขาดไปกี่ถังอ่ะขาดไปเ oh. จ็ดสิบถังอ๋อจ้ะคือไอ้อันเก่าอ่ะได้สิบแปดเกวียนใช้ก็หู แต่ครั้งนี้ดันมาเจอสภาพภูมิอากาศที่แปรปวนมีฝน<ช>ฟ้า,าก็เลยขาดไปเจกว่าถังถ้าคิดว่าถ้ามันไม่มีฝนไม่มีภูมิอากาศอื่นเนี่ยเราใช้วิธีแบบเดิมนี่มันจะได้เยอะไหมได้ได้แน่นอนยังไงก็ได้อาจารย์อย่างน้อยกี่ถังอ่ะที่เราเห็นตอนที่เป็นปปเกวียนอะไรเป็นเกวียนฉันกะไม่ขาดเกวียนกว่าอยู่แล้วทีนี้มันล้มลงไปแล้วรถมันก็เหยียบใช่ไหมมันก็เป็นน้ําเป็นโคลนน้มันก็ลมมันก็เกี่ยวไม่ได้ เกี่ยวไม่ได้เพราะมันล้มติดดินไปเลยอีไนที่ควักได้ก็ควักควักไม่ได้ก็เหยียบไปเลยโอ้เราก็ว่าเขาไม่ได้ก็แปลว่าเราคาดการว่าไอตอนที่เราใช้คู่หูครั้งที่สองเนี่ยน่าจะได้ประมาณกับ20เกวียนว่างั้นมาได้มันน่าจะคาดกันเนโหลวงโยเลยลวงห้อยหยิ่งพูดยิ่งพลั้งพลูครับเพราะว่าทําให้เธอนนั้รู้จริงว่าทําแล้วดีขนาดนี้ผมยืนอยู่ที่นี่ข้าวนี่ยังเป็นกอขอแป้าเหมือนเดิม ปะหอมปะทุมรอบนี้ทําหอมปะทุมรอบนี้ทําหอมปะทุมครับเปลี่ยนแปลงจากสองรอบเดิมครับคราวนี้ทําหอมปะทุมเนี่ยหอมปะทุมนี่มีอะไรพิเศษเราก็ยังไม่รู้ค่ะเพราะว่าเราเพิ่งจะมาทําครั้งแรกเพิ่งจะทําอันนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงทดลองใหม่ใช่กอขอแปดห้านั้นเข้าใจมาแล้วเข้าใจแล้วรู้แล้วว่าถูกใจกับโคโหใช่แต่ว่าหอมปะทุมเนี่ยขนาดนี้เขาอายุกี่วันกี่เดือนครับ จะสิ้นเดือนเนี่ยได้สามเดือนจ้ะสิ้นเดือนนี้สามเดือนนะใช่ตอนนี้กาหองประทุมเราใช้คู่หูยังไงเข้าไปการดูแลครับก็ใช้เหมือนเดิมสิบไร่ก็สองร้อยสองร้อยซีซีเหมือนเดิมชุดเดิมเหมือนเดิมเลย,เลยแล้วตอนนี้พ่นมากี่รั้งแล้วหกสามเดือนเนี่ยสามครั้งแล้วเนี่ยสามครั้งแล้วพ่นไปเมื่อสองอาทิตย์เนี่ยเนี่ยที่เขียวเนี่ยอะไรแตกต่างอีกเหมือนกันในข้าวพันธุ์นี้ ก็เขามาโดนหนาวช่วงหนาวเดือนมกราหนาวเยอะแล้วก็มาต้นต้นกุมภานะของฉันก็ไม่มาเหลืองนะฉันก็อยู่แบบนี้เนี่ยเนี no ่ยแปลว่าคนอื่นเขาเหลืองกันใช่เราไม่เหลืองไม่เหลืองก็อยู่ทรงตัวแบบนี้เนี่อยู่แบบนี้เนี่ยเนี่ยมีน้ําหรือไม่มีน้ําฉันก็อยู่ของฉันแบบนี้เนี่ยเนี่ยครับเอาก็หมายความว่าของคนอื่นเขาเข้าพันเดียวกับเรา พัน<ต>เดียวแต่เขาเหลืองเหลืองมัน,มนเหลืองแบบมันได้อากาศหนาวอาจารย์ก็แปลว่าพอไอ้คู่หูเนี่ยถ้าตามความเข้าใจของพี่กาวเนี่ยนะครับมองว่ายังไงครับมันถึงยังเขียวอยู่โดยที่คนอื่นเขาเหลืองฉันก็มั่นใจว่าเออมันมีธาตุพวกธาตุอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมล่ะมันอยู่ในนี้มันมีธาตุของเขาพอเพียงถึงไม่เหลืองโอ้นีก็ถือว่าเป็นเรื่อง พิเศษไหในฐานะเราเป็นมืออาชีพด้านการทำนาน,นี่ทำนานมากี่ปีถามจริงพี่กาโอโมาอยู่ตาคี44ปีก็ทำนานมาตลอด44ปี44ของการพิสูจน์ว่าทำนานเข้ามาโดยตลอดจ้ะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากว่าถ้าธาตุอาหารมันเต็มต่อให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงหรือหนาวไป<ช>ซึ่งหนาวเนี่ยเขาจะไม่กินปุ๋ยเมือนเถอ มันไม่กินอ่ะมันเหลืองแล้วมันได้ลมโยกอาจารย์อมีลมโยกอีกเนอะมีลมมันลมพัดแล้วมันก็ใบข้าวมันก็จะเหลืองเหมือนเขาไม่รับอาหารแล้วอ่ะโอ้นี่มันรวมไหลายอย่างเหมือนกันใช่ใช่ทำยากครับชาวนาก็ต่อสู้กับสภาพมีมีอากาศแต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือว่าคู่หูเข้าไปตามที่พี่กล่าวว่าถูกไหมครับสําคัญครับผมอยากให้ พี่ทองเกาวได้บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำ,กำลังทีกําลังลังเลลังใจอยู่ oh. แต่ว่าผมจะไวใจสู้อย่างเรา,อาบอกเขาทีเถอะครับครับอย่าไปลังเลเลยจ้ามีโอกาสและใช้เลยคู่หูเนี่ยแน่นอนเพราะว่าฉันก็ทํานามาเป็นคนชาวตาคีมา44ปีใช้มานักสักมันก็แก้ไม่ตก เพราะว่ามาเจอคู่หูแล้วมันลดต้นทุนไปครึ่งต่อครึ่งเลยตอนเนี้ยจากที่ว่าเราเคยใช้ปุ๋ยใช้ยาไปมากมากอ่ะเรามาใช้ตัวนี้แล้วฉีดแล้วลำต้นมันเขียวมันแข็งแกร่งเราไม่ล้มด้วยโดนลมพายุไปก็ล้มนิดหน่อยก็แข็งยอมรับว่าลวงดีเม็ดใสเม็ดเต่งดีจ้ะโอ้โหท่านนิวโลกครับ ข้อสรุปของผมนั้นก็คือตามนั้นเลยนะครับผมเพราะสิ่งที่ทุกท่านได้ยินนั้นคือเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้คู่พระจันทร์ครับคงทําหน้าที่นี้ต่อไปก่อนอื่นนะผมขอขอบคุณพี่เกาไปอย่างสูงครับที่มาได้ให้ข้อคิดนะครับทางด้านการทํานาโดยเฉพาะโดยเฉพาะพี่น้องชาวตาคีจังหวัดนครสวรรค์คงรู้แล้วนะครับว่าจะมาสอบถามมีแหล่งที่อยู่ชัดเจนมีที่ทําให้เห็นว่านี่คือหววัวใจใจสู้อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่รักความก้าวหน้าที่ติดตามชมทุกคลิปของคู่หูวรเศ์และหญิงเกษตรเราสามเกิร์วแพนยังคงทําหน้าที่ช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศครับเพื่อช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและพิชิตนะครับกับความยั่งยืนทุกด้านในด้านการเกษตรขอพี่น้องทุกท่านครับมีความโชคดีและมีความสุขกับการทําการเกษตรแบบยั่งยืนวันนี้เราทั้งสองขออนุญ,ญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับวันนี้ค่ะ วอ,อร์แพนหญิงเกษตร,ตรใช้แล้วดีใช้แล,ล้วรวยช่วย<ช>ปลดหนี้เย้